จังหวัดอุดรธานีประชุมคณะกรรมการจัดโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุม มีดรนายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนำคณะทำงานเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบแนวทางการปฏิบัติงานโดยจังหวัดอุดรธานีกำหนดจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หกห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายสร้างความตระหนักและให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองแก่ประชาชนในพื้นที่ตลอดจนรณรงค์เชิญชวนคนไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงโดยมีการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีเริ่มปล่อยตัวเวลาตีห้าณลานสังคีตสวนสาธารณะหนองประจักษ์แบ่งออกเป็นเดินระยะทาง สามจุดสี่ห้า กิโลเมตรเส้นทางรอบหนองประจักษ์หนึ่งรอบแล้วก็วิ่งระยะทาง หกจุดเก้า กิโลเมตรเส้นทางรอบหนองประจักษ์สองรอบและปั่นจักรยานระยะทาง สี่สิบสองจุดแปด กิโลเมตรจุดปล่อยตัวณลานสังคีตสวนสาธารณะหนองประจักษ์จนถึงจุดสิ้นสุดณศูนย์เรียนรู้อุดรมาสเตอร์เทคอำเภอหนองหานโดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่
สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็จะเป็นจัดประชุมที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดตอนช่วงเช้า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงบ่ายวันละ สี่ร้อย คนนะคะ ซึ่งก็จัดกิจกรรมทั้ง สาม วันนะคะ วันที่ชุมชนในสำนักงานในเครือข่ายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ และที่สำคัญจากทุกครั้งที่จะเป็นด้านหลังอบจก็จะเปลี่ยนมาเป็นบริเวณลานสังคีตความปลอดภัยของผู้ที่ปั่นจักรยานนะคะ